ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผมมิสเตอร์ซิเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ mastery ในส่วนของการเลือกสาย และเราควรที่ต้องเปิดไปถึงเลเวลเท่าไหร่ดี คุ้มค่าแค่ไหน งั้นก็เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay เพื่อรีวิวเราก็ต้องจัดรูบี้มาก่อนบอกว่ารูบี้ก่อนหน้านี้ ผมเอาไปเปิดตัวหมดแล้วครับสำหรับ mastery นี้นะครับก็จะอยู่ที่แถบเมนู และเลือกในส่วนของ mastery mastery เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละ mastery ยิ่งถ้าเป็นช่วงเลเวลหลังๆนะครับก็จะมีความสามารถบวกค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เยอะมากๆ แล้วก็ mastery เราสามารถเลือกสายที่เราจะเล่นได้ด้วยนะครับเห็นไหมเขาก็จะมีสำรองนะครับ mastery หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 และ skill ของ mastery มีอะไรบ้าง ถ้าเป็น mastery ตอนเลเวล1นะครับเขาก็จะเปิดใช้งาน skill ผู้เล่น mastery เลเวล5เขาก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตร 3%อันล่างนะครับก็จะเพิ่มพลังป้องกันของพันธมิตร 3% mastery ตอนเลเวล10เขาจะปลดล็อกข้อจำกัดการสวมใส่ต่างหู ช่องต่างหูก็จะอยู่ตรงกระเป๋านี้เลยนะครับเวลาเราเลเวล10ปุ๊บเราก็จะสามารถใส่ต่างหูได้ mastery ตอนเลเวล15 ผลของเขาก็จะลดพลังป้องกันของเป้าหมาย 5%ถ้าเป็นอันล่างจะลดพลังโจมตีของเป้าหมาย 5%และถ้าเป็น mastery ตอนเลเวล20 อันนี้จะปลดล็อกข้อจำกัดในการสวมใส่สร้อยคอ ช่องนี้นะครับช่องสร้อยคอ mastery ตอนเลเวล 25 อันแรกนะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตรประเภทโจมตี 5%อันที่ 2 ก็จะเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตรประเภทพิสัยไกล 5%อันที่ 3 จะเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตร 3%ไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรสายไหนก็ตามแต่จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ mastery ตอนเลเวล 30 ก็จะปลดล็อกช่องแหวนก็จะเป็นช่องตรงนี้นะครับ mastery ตอนเลเวล 35 อันบนก็จะเพิ่มอัตรา critical ของพันธมิตร 10%อันล่างก็จะเพิ่มอัตราบล็อกของพันธมิตร 10% mastery ตอนเลเวล 40 อันนี้จะลด cooldown ของ skill พันธมิตร 5% mastery ตอนเลเวล 45 อันบนก็จะเพิ่มความเสียหาย critical ของพันธมิตร 15%อันล่างนะครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของบล็อก 5% mastery ตอนเลเวล 50 อันบนก็จะเพิ่มความเสียหาย skill เดี่ยวของพันธมิตร 40%อันกลางก็จะเพิ่มความเสียหาย skill วงกว้างของพันธมิตร 30%อันล่างก็จะเพิ่มความเสียหายของ skill พันธมิตร 20% mastery ตอนเลเวล 55 อันนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพไม่สนป้องกันของพันธมิตร 8%ส่วนถ้าเป็นอันล่างนะครับก็จะเพิ่มต้านทานไม่สนป้องกันของพันธมิตร 12% mastery ตอนเลเวล 60 ก็จะเพิ่มเลเวล skill 1 mastery ตอนที่เลเวล 65 อันบนก็จะเพิ่มสถานะผิดปกติเข้าเป้า 5%อันล่างก็จะเพิ่มต้านทานสถานะผิดปกติ 5% mastery ตอนเลเวล 70 อันบนก็จะเพิ่มความเสียหายที่สร้างแก่ศัตรู 15%อันล่างนะครับก็จะลดความเสียหายที่ได้รับจากศัตรู 7.5% มาสเตอรี่ตอนเลเวล 75 อันบนก็จะเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตร 10% อันล่างก็จะเพิ่มพลังป้องกันของพันธมิตร 10% มาสเตอรี่ตอนเลเวล 80 อันนี้เขาจะเพิ่มเลเวลของ skill 1 มาสเตอรี่ตอนเลเวล 85 อันบนก็จะเพิ่มความเสียหายที่สร้างแก่ศัตรูใน field ล่าสมบัติ 20% อันกลางนะครับจะเพิ่มอัตราการได้รับไอเทมเมื่อกำจัด monster ใน field ล่าสมบัติ 10%ส่วนอันล่างก็จะเพิ่มปริมาณทองที่ได้รับเมื่อเคลียร์ quest ใน field ล่าสมบัติ 10% มาสเตอรี่ตอนเลเวล 90 อันบนก็จะเพิ่มสถานะผิดปกติเข้าเป้า 10%อันล่างก็จะเพิ่มต้านทานสถานะผิดปกติ 10% มาสเตอรี่ตอนเลเวล 95 อันบนก็จะเพิ่มความเสียหายที่พันธมิตรสร้างขึ้นใน raid 4 คน 8 คน 20%อันล่างก็จะเป็นลดความเสียหายที่พันธมิตรได้รับใน raid 4 คน 8 คน 10%และถ้าเป็น mastery เลเวล 100 อันบนก็จะเพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตรใน arena 15% อันล่างก็จะเพิ่มพลังป้องกันของพันธมิตรใน arena 15%โดยรวมแล้วนะครับในการที่เรามีเลเวลบัญชีไปได้สูง ก็จะทำให้เราสามารถเลือกอัพ mastery ตามสายที่เราเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีสายป้องกัน หรือจะเป็นสายฟาร์ม โดยพื้นฐานแล้ว mastery จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราเลเวลบัญชีถึง แต่มันก็มีทางลัดนะครับ เขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น หรือใจร้ายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราสามารถใช้ ruby ในเกมนะครับในการปลดล็อก mastery เอาก็ได้ อย่างถ้าผมจะทำการปลดล็อก mastery เลเวล 40 ผมก็ต้องใช้ ruby 1,700 และถ้าผมจะไปปลดล็อก mastery เลเวล 45 ผมก็ต้องใช้ ruby 2,000 แต่ในการปลดล็อกนี้นะครับผมจะไม่สามารถปลดแบบก้าวกระโดดได้นะ แบบว่าเราจะเลือกอันหลังๆไปเลยเนี่ยไม่ได้ คือเราต้องเปิดไล่ไปนะครับ ถ้าจะเปิด 45 ก็ต้องปลดล็อก 40 มาก่อน ถ้าจะปลดล็อก 50 ก็ต้องปลดล็อก 40 45 ถึงจะสามารถปลดล็อก 50 ได้ และแน่นอนยิ่งปลดล็อก mastery ที่มีช่วงเลเวลสูง ruby ที่ต้องใช้เนี่ยก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเลเวล 50 ใช้ 2,300นะครับเลเวล 60 ใช้ 2,600เลเวล 60 ใช้ 2,900นะครับเลเวล 65 ใช้ 3,300เลเวล 70 ใช้ 3,700นะครับเลเวล 75 ใช้ 4,100เลเวล 80 ใช้ 4,500เลเวล 85 ใช้ 5,000เลเวล 90 ใช้ 5,500เลเวล 95 ใช้ 6,000 แล้วก็เลเวล 100 ใช้ 6,500 และตอนนี้ mastery ของผมอยู่ที่เลเวล 35 ถ้าผมจะปลดล็อกไปให้ถึงเลเวล 100 โดยรวมก็น่าจะใช้ประมาณ 50,000 ruby นะครับ นิดๆ <laughs> ถ้าใครมีงบก็ควรที่ต้องเปิดเลเวล mastery เนี่ยไปให้สุด เพราะว่ามันจะมีประโยชน์มากในการเล่นระยะยาว คือในการเก็บเลเวลบัญชีของเกมนี้นะครับจะค่อนข้างยากมากๆ มันจะขึ้นทีละนิดทีละนิด EP เราจะได้จาก field ล่าสมบัติผ่านด่านเนื้อเรื่อง คือมันได้น้อยนะครับในแต่ละวัน ส่วนถ้าเรางบไม่เยอะหรืออาจจะเล่นเป็นสายฟรี เราควรที่จะต้องเปิด mastery เนี่ยไปในระดับไหนดี และเริ่มเปิดในช่วงไหนดี ในส่วนของการแนะนำให้ปลดล็อก mastery นะครับจะแนะนำตอนช่วงหลังจากที่เราเลเวล 20 ขึ้นไปแล้ว เพราะว่าถ้าเราเล่นผ่านเนื้อเรื่องมาเนี่ยเลเวล 20 อ่ะมันยังง่ายอยู่สำหรับบทระดับง่ายนะครับ ส่วน mastery เลเวล 25 เนี่ยถ้าเราจะเก็บเลเวลไปก่อนจนมาถึงเลเวล 25 อันนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานมากๆ ฉะนั้นแนะนำให้ปลดไปก่อนดีกว่านะครับ ไม่ต้องรอให้เลเวล 25 แล้วค่อยปลด 20 ปุ๊บก็มาเริ่มปลด mastery ได้เลย แล้วเราควรที่ต้องปลดไปถึงเลเวลเท่าไหร่ดีล่ะในช่วงแรกก็แนะนำให้ปลดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยสักเลเวล 50 กำลังดี เพราะว่าในช่วงเลเวล 50 นะครับเราก็จะได้ความสามารถของ mastery เป็นพวกเพิ่มความเสียหายของ skill ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าในทีมของเราเนี่ยมี skill ความเสียหายแบบเดียว แบบหมู่ หรือว่าจะเอาแบบครอบคลุม การที่เพิ่มขึ้นมา 20%เนี่ยค่อนข้างเห็นผลอย่างเห็นได้ชัดนะครับหลังจากนั้นเวลาเรามี ruby ค่อยมาปลดต่อให้ขึ้นสู่เลเวล 60 นะครับเพราะว่าจะได้เลเวลของ skill เพิ่มขึ้น1แล้วเราค่อยปลดไปเรื่อยๆนะครับจนมาถึงเลเวล 80 80 แล้วก็อาจหยุดก่อนนะครับเก็บ ruby ไปทำอย่างอื่นเพราะว่าการปลดหลังๆเนี่ยก็จะใช้ ruby เยอะมากๆหรือว่าถ้าเรา ruby เหลือก็ปลดไปให้หมดนั่นแหละดีแล้วส่วนตัวนะครับตอนแรกเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ปลดนะผมเริ่มมาปลดตอนที่ผมเลเวลบัญชีเนี่ยเลเวล25เรียกได้ว่าเก็บกว่า25เนี่ยใช้เวลานานมากๆนะครับก็ดูช่วงเวลาในการ login ของผมนะครับเป็นวันที่4เดี๋ยวผมจะปลดให้ดูนะครับสำหรับ mastery การที่เราปลด mastery เนี่ยนอกจากจะได้ความสามารถพิเศษของ mastery พวกนี้แล้วเรายังได้รับพลังทีมโดยรวมเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะเดี๋ยวให้ดูพลังทีมณปัจจุบันของผมก่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 341,746 ถ้าผมปลดล็อก mastery ไปบึ้ม พลังต่อสู้ทีมนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหม400 ตรงนี้อาจจะต้องรอเวลานิดนึงและถ้าผมปลดไปอีก ก็จะเพิ่มพลังต่อสู้ทีมเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับโอ้อันนี้ได้มา450นะ ผมก็จะปลดอีกนะครับบึ้มเข้าไปนะครับก็จะเพิ่มพลังต่อสู้มาถึง500และถ้าผมปลดไปอีกไม่พอครับและก็ปลดล็อก mastery อีกครั้งหนึ่งบั้มเข้าไป อันนี้ได้550เลยนะครับถ้าปลดตรงนี้อีกก็น่าจะได้ประมาณ 500-600 เนี่ยแหละการที่ได้เลเวลเพิ่มขึ้นมา1เลเวล skill ค่อนข้างเห็นผลแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะครับนี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำไมพลังต่อสู้ของทีมของเพื่อนๆหรือว่าในอันดับ arena เนี่ยเขาสูงกันจังเป็นเพราะว่าเขาปลดล็อก mastery แบบนี้นั่นเองนะครับบางทีเลเวลตัวละครของเรามากกว่าแต่พลังของเขาดันมากกว่าเนี่ยแหละครับก็คือคำตอบนะและถ้าถามว่าเลเวลบัญชีของเราถึง mastery ที่เราปลดไปแล้วเนี่ยเราจะได้ ruby คืนไหมต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้คืนฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้ปลดล็อกตอนเลเวล20 ขึ้นไปนะครับเพราะช่วง 20 อ่ะจะเริ่มเลเวลขึ้นยากแต่ถ้าไปปลดล็อกมาก่อนหน้านี้โอ้โหน่าจะหมดเยอะนะครับส่วนการเลือกสาย mastery นะครับเราก็สามารถแก้ชื่อตรงนี้ได้เลยนะเราอาจจะเอาเป็น mastery 1นะครับเป็นสาย DPS mastery 2นะครับเป็นสายป้องกันเล่นเป็นสายแท้งก็จะมีเพิ่มพลังป้องกันของพันธมิตรลงแต่แท้งแต่แท้งอย่างเดียวก็ได้นะครับปรับได้หลายรูปแบบเนาะบันทึกไปก่อนนะครับบันทึกเสร็จเวลานั้นเราก็จะมากดใช้เราก็กดนะครับบันทึก เปลี่ยนหน้า mastery แล้วอะไรแค่นี้เองเปลี่ยน mastery เสร็จแล้วนะครับก็ไปลงในบอสได้เลย เอ้ยบอสตัวนี้ลืม <laughs> รอดไหมเนี่ย เอาสายตีหมู่มาเฉยเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีลาเชลอยู่ ถึงแม้ว่าลาเชลไปหลังๆไม่สุดก็ตามแต่ แต่ก็น่าจะได้ระดับหนึ่ง หลบ มานี่อันมา อันมา ฟูแทงนะครับไม่มียั่วยุ <laughs> นี่มันแทงจริงหรือเปล่าเนี่ย แทงใส่ซับไง มานี่ ไม่มีสายตีไกลด้วยเนี่ย ไม่นะลูบี้ เอ้ย ลูดี้ เปิดโล่ไป tank sup ยืนรับ damage หมายถึงให้เพื่อนรับ damage อะนะ เอ้ย เอื้อ โอ้โหดีนะ ลาเชลไม่ตาย อาจจะเรียบฮะ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ นี่แหละผลของมาสเตอรี่ อย่างเฟี้ยว ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ พาเพื่อนๆมารู้จักเกี่ยวกับมาสเตอรี่ หวังว่าเพื่อนๆจะได้คำตอบกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับ กับ Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description เลยครับ สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ part นี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย